ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับน้องปื้มนะครับจะมาสาธิตนะครับ ที่วิธีการปลูกสะระแหน่ไร้ดินนะครับ อุปกรณ์ก็คือมี1นะครับ กระบะรองน้ำนะครับ2ตะกร้า ยกตะกร้าขึ้น ตะกร้านะครับ3กรรไกรนะครับกรรไกรสำหรับตัดนะครับ ตัด สะระแหน่นะครับวิธีทำนะครับก็คือ ก็เอาตะแกรงนะครับ ปิดปาก กระป๋องไว้นะครับ หรือว่ากระถางไว้นะครับ แล้วก็ทำการตัด สะระแหน่นะครับ เสียบลงไปใน ตะแกรงที่มีน้ำนะครับ ที่เรา เทน้ำใส่ตะแกรงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือนะครับเคล็ดลับในการ ปลูกสะระแหน่ไร้ดินนะครับ ครับท่านสามารถที่จะไปทดลองนะครับ ปฏิบัติได้นะครับ ตัดใบมันออกแล้วก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสียบลงไปเลย ครับ เสียบลงบนตะแกรงเลยนะครับ ครับ เสียบเลยนะครับลงตะกร้า
น่า
โอเคนะครับ
ได้
เสียบให้เต็มเลยนะครับ เสียบให้เต็ม นะครับ เสียบไว้ประมาณนะครับ1 อาทิตย์นะครับ
หนึ่ง
สะระแหน่ก็จะ ออกรากนะครับ ออกรากแล้วก็โดยการ ใส่ปุ๋ยก็คือใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับเทลงบริเวณ